ต่อเลยนะจ๊ะอ่ะคลิปตอนไม่รู้ว่าคลิปนี้จะได้ลงกี่โมงนะ แต่คลิปนี้ขอเป็น present สองตัวนี้ที่เป็นโปรอยู่นะคะ เอาตัวแรกก่อนละกันนะเขาขายดิบขายดีมาใหม่น้องใหม่มาแรงมากดิฉันขายดีมาก ลูกค้าก็แบบว่าผลตอบรับดีมากนะคะอ่ะตัวนี้นะคะ Oxygel นะคะ เป็นตัวนี้เป็น lip mask ตัวนี้เป็นมาสก์หน้านะคะ เป็นการดีท็อกซ์ผิว ทั้งริมฝีปากแล้วก็ใบหน้านะคะดีท็อกซ์คืออะไรเออทุกคนก็คงรู้กันอยู่แล้วเนาะก็คือการ เอ่อดูดสารพิษ ล้างสารพิษใต้ผิวหนังใต้ริมฝีปากอะไรก็ว่ากันไปนะคะ อันนี้เป็นนวัตกรรมใหม่เลยนะไอตัวปากนี้นะคะ ราคาตัวนี้อยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบ บาท ราคาตัวนี้ของหน้าอยู่ที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท แต่เขามีโปรอยู่นะคะ โปรก็คือว่าถ้าซื้อคู่กันแบบนี้นะคะ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท ส่งฟรี อี เอ็ม เอส นะคะ ปกติแยกชิ้นพี่พลอยก็ส่งให้ฟรี อี เอ็ม เอส อยู่แล้วนะ ก็คือถ้าใครสนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้ ขายดีมากนะคะ ตอนนี้ถ้าไม่อยากตกเทรนด์ก็กรุณานะ เอาไปใช้ ใช้ได้นานมาก ฉันใช้มา ฉันขายมายังไม่ถึงเดือนนะ เออ แต่ฉันใช้ไปยังไม่ถึงครึ่งหลอดเลยอะคิดดู เออ หลอดนึงนี่ใช้ได้ประมาณสองเดือนเลยทีเดียว โอเคปะอันนี้นำเหนอนำเหนอนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่ง อ่ะ รีบนะ โปรหมดวันที่ ยี่สิบแปด ลืมพูดนะคะ หมดวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้นะจ๊ะ อ่ะ อีกตัวหนึ่งนะคะ ตัวนี้นะคะ ก็เคยขายมาอยู่ แต่ตอนนี้ก็เป็นเพื่อนแม่ค้าฝากขายเนาะ เป็นเจลมาสก์สิวเซียนเป็นกระปุก ส่วนมากพี่พลอยจะมีเป็นกระปุกนะ ก็จะมีหลายสูตร มี calendula มี aloe มีนู่นนี่นั่น ให้เหมาะกับสภาพผิวของพวกคุณนะคะ เป็นการมาสก์สิวเซียนโดยที่คุณไม่ต้องไปดึงไปลอก fat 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 ให้มันหน้าเยินหน้า burn เจ็บหน้านะ อันนี้เป็นการมาสก์แต่เขาจะค่อยๆบำรุงค่อยๆผลักออกมา ไม่ใช่ว่าโอ้โห เห็นครั้งแรกเห็นผลขนาดนั้นไม่ใช่ยาวิเศษนะจ๊ะคุณคะ ต้องใช้อย่างต่อเนื่องนะคะ ราคามีคนถามมาเยอะมากนะ คือราคาเขามีสองราคา ถ้าเป็นสูตรดั้งเดิมเขาเนี่ยเขาจะขายในราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ถ้าเป็นสูตรใหม่อย่างตัวเนี้ยเป็น calendula calendula คือดอกดาวเรือง เป็นสูตรสำหรับคนแพ้ง่ายนะคะ ตัวนี้ออกมาใหม่ก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ แต่สำหรับลูกค้าพี่พลอยนะคะ พี่พลอยมีโปร ใครที่ซื้อแบบกระปุก ส่งให้ฟรี อี เอ็ม เอส ไม่พอ ลดให้ไปอีกเลยกระปุกละ หนึ่งร้อย บาท โปรมีถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้เช่นกันนะคะ ทั้งสองตัวนี้นะคะ หมดโปรวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้นะคะ ใครยังไม่ได้เป็นเจ้าของนะคะ รีบมาฟาดไปนะคะอพอนะคะ คลิปนี้ คลิปหน้าสำคัญมาก ต้องตั้งใจฟังให้ดี เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเย็นๆเนาะ